สบายดี เอฟ ซี สินาหัก สิมาปอกมะขามเด้อ มะขามกลางนางหลาเพิ่นผากมาให้แม่ เมื่อวาน เขาน้อยลูกเขยข่อยลูกสาวข่อย ให้แม่กินแม่ไปอุดหนุนนั่น เพิ่นขายมะขามเปียกเด้ ก็อุดหนุนเพิ่นสองกิโลโลหนึ่งสิบห้าพันก็ถือโลหนึ่งเป็นเงินไทยก็ เศร้าหาบาทเด้อมะขามเปียกนะ นางหลาขายเนี่ย ถึงโลหนึ่งเศร้าหาบาทเงินไทย โลสิบห้าพันกีบนะ แบบบ่ได้เอาในออกนะ แบบเอาแบบบ่ได้เอาในออกนะ ถ้าแก้ในออกโลสี่สิบห้าพันสี่สี่สิบห้าบาท โลสิบห้าพันกีบสี่สิบห้าบาทถ้าเอาในออกนะ อยู่นั่นเพิ่นขายนะ อยู่ตลาดเนี่ยเขาขายปั่นหนึ่งอันเศร้าบาทสำกับปั่นนี่ฮะ เขาขายอยู่ตลาดนะแพง อันนี้ก็เขาได้เห็ดไปส่งแม่ค้าเขาก็ได้โลสิบห้าพันส่งตลาด เขาก็ซื้อเลย เขาสลาดไปนะ ส่งแม่ค้าเขาตลาดนะขายคือร้านนะโลสิบห้าสิบห้าด้วย เขาก็ซื้อเอาไปขายต่อแม่ค้านะ นี่มีมันสิปอกปอกแล้วก็ สิแกะในออก แกะในออกแล้วก็สิหนึ่งใส่น้ำตาล ใส่กระปุกเมี่ยนไว้กินบ่ายเข่า หนึ่งข้าวฮ้อนๆระบายมะขามหวาน แซ่บ หนึ่งใส่น้ำตาล อันนี้มัน มะขามกลางมันก็บ่อยากหวานไปได้เนาะ แม่มันบ่มัก ต้องหนึ่งใส่น้ำตาลซะก่อน หนึ่งใส่น้ำตาลแล้วก็อันใส่อะนะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ขูดมะพร้าวใส่น้ำเนาะ ซื้อมะพร้าวมาขูดมะพร้าวขูดมะพร้าวใส่นะหนึ่งใส่กันโอ้ยแต่ละขักเนาะ หวานมันกลมโอ้ยบายเข่าขักเลยแมนแมนแมน มันซื้อมะพร้าวมามาใส่ก่อน ซื้อมะพร้าวมาใส่น้ำ คลุกใส่กันมะพร้าวน้ำตาลคลุกใส่กันแล้วก็มาหนึ่งมาเนี่ย โอ้ยสิมาใส่กระปุกเหม็นกิน กินกับข้าว บ่ได้ป้าบ่ได้ถิ่มดอกพี่น้องเอ้ยนางหลานางขีงกับแม่มอนก็ยังหักแพงคือเก่านั่นแหละ หักบ่ได้ไปเฮือนเขาดอกบ่อยากไป ไปจนไหนเขาจะมาไปนั่นเขา <laughs> อันนี้เนี่ยแม่ซื้อมาค้ามซอยมันก็มีความรู้สึกอะไรเอ้ยแม่กูก็ซอยกูอยู่เนาะอยากให้กูได้เงินอยู่เนาะอะไรเพิ่นก็ได้เพิ่นก็คิดเลย ซื้อซอยเพิ่นนะ เพิ่นหานี่ยากดอกถามข่าวอยู่ เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่นางหลานางคิง ถามข่าวใกล้ๆเฮือนใกล้ๆอยู่ แต่บ่ไปหา เป็นห่วงอยู่ดอก คันลูกเต่าไปบ่หม่มกลมวิทย์มาหาแม่กะ หับเอาคือเก่านั่นแหละลูกหลาน สิเฮ็ดจั่งใด แม่นั้นให้ ปากก็สั่งบ่เครียด แต่ว่าใจนี่ มันตัดลูกบ่ขาดดอก คำที่เป็นแม่นะ เว้าซื่อๆเซาออกสำมะโนตัวเลขออกจากสำเนาบ้านนะ เว้าใส่หนา ใส่หนานางคีงนางหลานกูจะเอาสู่ออกจากสำเนาทะเบียนบ้าน ต้องมีสื่อหนึ่งสำมะโนตัวเลขกู อืมท่านสู้เป็นแบบนี้ เข้าใจ แต่แทนว่า บอกแต่ปากซื่อๆแต่ใจน่ะเฮ็ดบ่ได้ดอกไม่มนนะ ยังอยู่นำแม่นี่แล้วสำเนาทะเบียนบ้านก็มีชื่ออยู่นำสำเนาทะเบียนบ้านแม่คือเก่านี่แล้ว แม่เฮ็ดบ่ลงดอก ที่เอาเขาออกจากสำเนาทะเบียนบ้านนะ อีกสักวันเพิ่นคิดได้เนาะ เพิ่นคิดได้ ว่าที่ผิดไปแล้วเฮ็ดกับยายเฮ็ดกับแม่นะสิเว้านางหลานนะบ่ปัญหาดอกแต่ว่า เว้านำลูก นางคิงเป็นคนปากเป็นแหน่จังหน่อย มักยกโซ่แนวคำขาโสขาว่านะอย่าให้แม่เครียดน้ำเพิ่นนะนะอย่าให้แม่ให้นะ ทั้งๆที่แม่มอนบ่ได้ให้หยังเลยได้นางคิงก็ได้เพิ่นเว้าเองเพิ่นนะ นอกจากเพื่อนนะ เว้าเองเพิ่นไปเว้าในนั้นไผสิได้ให้เพิ่นจักเทื่อ บ่ได้ด่าจักเทื่อได้อยู่นำยายเด้ มีแต่แย่งเพิ่นยามมื้อเช้ามีหยังหมดบ่แนวทาผิวหมดบ่ครีมทาหน้าหมดบ่มีแต่ถามหลานแนวนั้นนะแม่มอน บ่นึกบ่ฝันว่าลูกหลานสิไปเว้าแบบนั้นในคลิปในหยังใส่ หลงผิดนะนะ มันก็สิมีคน ยกเย้ยในนั้นนั่นนี่หั่นแหละมือที่สองมือที่สามแล้วพาให้นางเว้าแล้วนางจังเว้า อันด้วยว่าสิเว้าเองเนี่ยคือสิบ่เป็นเป็นไปบ่ได้ดอก นางคิงเราก็เป็นคนสิเว้าเป็นพอปานใด เราคนซื่อๆเราคนสมอยต้องมีมีคนโทรมา มีคนโทรมาแล้วมาเว้าเอาความ มาบอกความเว้าเราให้เราเว้าแนวนั้นแนวนี้ออกมาว่าจังซั่นจังซี่ให้นะ สิเป็นแนวนั้นนั่นแหละ จังว่าหายลูกหายหลานก็ธรรมดา เฮ็ดผิดก็ถามธรรมดา ถ้าผิดก็ต้องบอกต้องสอนเนาะใหญ่แล้วบ่แม่นสิเด็กน้อยสิบแปดแล้วเด้ นางคิงก็สิบแปดปีแล้วเด้ คันเพิ่นคิดได้เมื่อหนาเมื่อในยังคิดว่าโอ้ยังหักยายกลับมาหาเว้าดีๆนำหั่นนะ อยากไปทำงานเมืองไทยบ่ว่าซั่นนะ บัตรประชาชนไทยเนี่ยถ้าห้าปีบ่ไปต่อแล้วคือหมดหมดอายุบ่ได้เป็นคนไทยแล้วนางขีงนะถ้าฮอดห้าปีนะ เราก็เป็นคนลาว เจ้าบ่ไปต่อเจ้าบ่ได้ไป คือว่าหมดสิทธิ์ ก็บ่ได้เป็นคนไทยอีก นางคิงก็เป็นคนลาว ถ้าจะไปทำงานไทยก็ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตลาวไปบัดนี้ บางเทื่อเนาะเพิ่นคิดว่าโอ้อยากไปไทยอีแม่ นั่นน่ะนั่นนี่มาหาหั่นนะ อยากเฮ็ด พาสปอร์ตนะก็ต้องเอาสำเนาทะเบียนบ้านไปเนาะ ไปเฮ็ดจังได้ ต้องมาหาทางนี้ถ้าบ่มาหาทางนี้นางคิงบ่มีทางไปเลยแหละ ไปทำงานไทยข้ามไทยก็ไปบ่ได้ ต้องมาเอาสำเนาเฮ็ดบัตร ประชาชน เฮ็ดพาสปอร์ตแต่เฮ็ด แต่พาสปอร์ตก็แพงไหนอยู่ลาวไม่ได้ถือคือไทยแต่ไทยนะมันแพงมันถือ พันกว่าบาทมื้อหนึ่งสองมื้อก็ได้แล้วเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ไทยนะ อยู่ลาวน่ะ สามพันน่ะเป็นเดือน สามพันบาทนะธรรมดานะเดือนหนึ่งนะ สามพันบาทเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ลาวนะ บัตรประชาชนเนี่ยก็ห้าร้อยบาท บัตรประจำตัวนะก็ห้าร้อยบาท แพง ยังก็แพง ไม่ได้ง่าย เฮ็ดยังใส่เงินเสียเงินหมด ถ้าเจ้าจะเอาด่วน เอาด่วนนั่น อาทิตย์หนึ่งบ่ อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นั่นนะด่วนด่วนยังอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ด่วนห้าพันบาทได้เออพาสปอร์ตนะ เอาด่วนมาให้เร่งให้เขาเฮ็ดให้เฮาแบบตัดหน้านะ ว่าซั่นซะ ก็ยังหลายมื้ออีกยังเป็นอาทิตย์เป็น สองอาทิตย์ผู้จังได้ห้าพันก็ได้ ปัจจุบันได้ก็สั่งก็บ่เฮ็ดให้เฮา คนเฮาเฮ็ดน้ำหยังก็กินน้ำอันนั้นว่าซั่นซะ มาว่ากันของแนวนี้ เฮาก็อยากได้ไว อยากได้ไวก็ต้องให้น้ำจิตน้ำใจเขาเออเฮ็ดให้ข่อยไวแน่ข่อยให้เจ้าเท่านั้นเท่านี้ อืมนั่นแหละ ว่าซั่นซะ คนเฮาน้ำจิตน้ำใจ มาว่ากัน เฮ็ดนำหยังก็กินนำอันนั้นเฮ็ดนำเจียกินเจียเฮ็ดนำซอกินซอ เฮ็ดนำขี้ดินกินขี้ดิน เฮ็ดนำปูนกินปูน มีไผสัตย์ซื่อคุมื้อนี้สัตย์ซื่อก็ตาย ตัวแน่อีหลีแน่คือเพิ่นว่านั่นแหละ ซื่อหลายก็ตายคดหลายก็ตาย ซื่อแน่คดแน่ บ่มีดอกว่าจะซื่อตรงๆน่ะบ่มีดอก คนเฮาน่ะ ตัวแน่ก็อีหลีแน่คือเพิ่นว่าน่ะ จอนพรไหลกัดกัดเต้แม่ลูกอ่อนไหลปั๊มเสือแม่ <laughs> เนาะ ซื้อร้ายก็ตำต่อตายเพิ่นว่านะ ย่างไปตรงๆแล้วมีตออยู่ทางหน้าเจ้าสิบ่หลีกบ่เอา เจ้าตำเจ้าก็เจ็บเจ้าก็ต้องหลีกนั่นเขาว่าคดแล้ว คดร้ายก็ตาย ทีร้ายก็เขาสร้างหัว เนาะ บ่มีจิตใจเมตตานะ เห็นเต็มหูเต็มตาก็ ขอก็บ่ให้ มาอวดมาอ้างนะเขาสร้างหัวนะ ขี้ทีขี้ทีให้เป็นเพิ่นว่า อันเพิ่นบ่เห็นน่ะเออแม่นมาขอหยังเออบ่มี หมดแล้ว เขาบ่สร้างน่ะบ่มีมึงบ่เห็นอีหลีเนาะ ยืมแน่นั่นอันนี้จะมีบ่บ่บ่มี ก็แล้วไปคงบ่เห็น สมมุติเห็นอยู่เสียมมีเสียมยืมเสียมแน่ประมอน บ่มีกูมีเสียมขี้ทีนะ เขาสั่งได้เดี๋ยวนั้นนะโอ้ยขี้ทีเดี๋ยวนะมึงเด้อ ตัวหน้าเด้อเจ้าสิบ่หาขอบ่ยืมเขาจะเขือบ่รู้แลคนเฮา มันเป็นนั่นได กว้างก็จะกว้างหลายคือเพิ่นว่ากว้างหลายก็จิตใจกว้างหลายก็ หมดตัวเอง ขี้ทีหลายก็เขาสร้างตัวเอง เนาะ มันเป็นแนวนั้น ขี้ทีขี้ทีมันเป็นกว้างกว้างมันเป็นเพิ่นว่าใส่เงินน่ะเป็นประโยชน์ เฮ็ดหยังก็อย่าอย่าให้เขาสร้างตัวเอง ให้มีความหัก เห็นคงอยู่ของกินเต็มหูเต็มตานี่อ้าวอ้าวอ้าวบ่อ้าวอ้าวมากิน ให้โลดบ่ต้องถาเขาเอ่ยคอดอก บ่ต้องอวดต้องอ้างมีหยังก็บ่ต้องอวดต้องอ้าง คนน่ะ อวดอ้างคนน่ะมันบ่ดี อวดองค์ทะนงโตมันบ่ดี เขาสั่ง มีหยังก็อย่าเก็บไว้ในเฮือนในซาน เงินคำคือกันเพิ่นเว้าเนาะโอ้ยไปอวดไปอ้างว่าตัวมีเงินนั่นนี่เนี่ย ผู้เขาบ่มีเขาก็จะยืมบาดนี้มันเป็นแนวนั้น โอ้ยประมอนเรามีเงินได้ ยืมแล้วก็น่าเพิ่นว่า เขาก็อยากยืมได้บาดนี้ บัดพ่อให้เขายืมแต่เงินตัวเองด่าตัวเองได้บาทนี่มันเป็นแนวนั้นได้เด้อ เรื่องกูกู้ยืมนี่นะมันเป็นแนวนั้นได้ เขาเห็นได้จะไปอ้างเขาว่าจะมีเงินเลย เดี๋ยวบอกสมุดซื่อๆเด้อมันมีเงินดอกมันบอกสมุดบ่ได้บ่อยากสมุดแต่คนอื่น สมุดตัวเองเราสมุดซื่อๆ เอาเงินให้คนกู้เอาสู้ให้คนยืมมันบ่ดีเพิ่นเว้าเงินตัวเองด่าตัวเอง บาดเขาบ่มีให้เด้สบายพระเจ้าจำเจ้าต้องการในบัดเนี้ย เจ้าพออยากได้บัดเจ้าบ่มีใส่เจ้าพออยากได้เอามึงยืมเงินกูเด้มาให้กูเถอะถึงแล้วมึงสิใส่กู อ้าว ถามเท่านี้ก็บ่ได้ถามอีกก็บ่ได้เขาสั่งนะบาดนี่ เขาด่าแล้วบาดนี่ แค่จะบ่ได้บ่เงินยืมสำนันว่าเลยได้ ผิดกันมีได้อยู่ในบ้านแม่มอนนี่ยืมแบบบ่มีลายลักษณ์อักษรนะยืมกันปากเปล่านี่แล้ว สี่ห้าพันบาท ยืมแล้วบ่ใส่จักเถื่อนะดอกก็บ่ได้ต้นก็บ่ได้นะ ผิดกัน ด่าเขาแล้วก็จบบาทนี่ ธรรมดาลบหนี ว่าได้ เจ้าของเงินนะไปด่า ด่าผู้ผู้ติดหนี้ผู้ยืมเงินนะ จบกันซับคงจะไปด่าเขาเด้คือแม่มอนเขายืมเงินแม่มอนแม่มอนเขาบ่ใส่แม่มอนแม่มอนไปด่าเขา แล้วโลดคันไปด่าขึ้นนั่นน่ะ บ่ได้ คือว่าด่าด่าลบหนีว่าซั่นซะ อ่ะกูทานมึงซะเมื่อไปแล้วก็แจกนะมึงซะเด้อกูทานมึงซะเด้อว่าไปแล้วแบบนั้นแหละคนเฮามีแบบนั้นได้คันมึงบ่ใส่กูแล้วก็มึงตายกับเงินนั่นแหละกินทานมึง ว่าแล้วบาทนี่นั่นแหละเขาว่า ด่าลบหนีเจ้าด่าเขาถึงขนาดนั้นแหละเขาบ่ใส่เลยแล้วบาทนี่นะ เป็นอย่างนั้นเรื่องมันการกู้การยืมเงินคำนะ คันบ่แท้ๆนะ บ่ให้ ให้แล้วเงินตัวเองสร้างตัวเองเงินตัวเองด่าตัวเองนั่นนั่นแหละ เอาคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อแก้มะขามนี่สิหนึ่งใกล้จะมืดแล้วแหละนี่ สิหนึ่งสิเอาในมันออกแล้วก็ใส่น้ำตาลหามะพร้าวมาใส่ หนึ่ง ใส่กระปุกเมี่ยนไปกินกับข้าวว่าซั่นซะโอเคบาย